ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่ตำบล แนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับที่วัดมงคลคชารามนะครับหรือที่ชาวบ้านแถวนี้นะครับเรียกกันว่าวัดช้างหมอบนะครับก็ตอนนี้ผมนู่นนะครับไปจอดนู่นแล้วนะ แล้วก็เดินเข้ามานะครับผมก็ยังงงอยู่เลยว่าต้องไปทางไหนต่อนะครับเหมือนผมเห็นป้ายเล็กๆตรงนั้นนะครับชี้เข้าไปข้างบนทางนู้นนะครับ เหมือนขึ้นเขาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับตามไปก่อนนะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวก็จะลองไปทางนี้นะครับผม ว่าไงครับ สิ่งที่ต้องเจอนะครับก็คือฝูงนะครับ ฝูงเจ้าที่นะครับ เป็นฝูงเลยนะตรงนู้นก็มีนะฮะ นู่นนะฮะ กำลังดักอยู่นะ ครับเจ้าที่นะครับ เจ้าที่แรงนะครับ <laughs> น่าจะเป็นจ่าฝูงนะครับตัวนั้น เห็นไหม <laughs> อันนี้ หาพรรคพวกไว้ก่อนผมต้องหาพรรคพวกไว้ก่อนนะครับสักตัวหนึ่งนะไม่งั้นตายแน่เลยนะครับ <laughs> นี่นะครับทางเข้านะพอขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมี รูปปั้นช้างบรรยากาศก็ จะเป็นป่าอย่างนี้เลยนะครับเป็นป่าร่มรื่นนะครับ บ่อน้ำทิพย์นะครับรอยพระพุทธบาทนะครับก็ไปทางนี้เลยนะ โอ้โห เอาแล้วนะครับเราก็ เดินไปเลยนะครับ เอ๊ะหรือไปทางนั้นกันแน่ อ๋อนี่นะครับ อ๋อมีทางไปข้างล่างทางนู้นนะครับ อ่าใช่ทางนี้ นี่นะฮะ จะมีสิงห์นะครับ สองตัวนะครับอยู่ข้างหน้านะ นี่ฮะ สิงห์นะครับ แล้วก็มีอันนั้น กินรีหรือเปล่าหรือกินนอนนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างหน้าให้ดูนะ อันนี้น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ คิดว่าน่าจะใช่ นี่ครับ กินรีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ กินนอน ตัวหนึ่งนะครับอันนู้นกินนอนนะเป็นผู้ชายกินรีเป็นผู้หญิงไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวันนะครับ เที่ยงวัน ก็ เรื่องร้อนไหมก็ร้อนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ถึงกับขั้นว่าทนไม่ได้นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะเดินลงมาทางนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำทิพย์นะครับ นี่นะฮะจะมีป้ายบอกนะครับผม บ่อน้ำทิพย์นะแล้วก็เดิน ตามทางมาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ อยู่เหมือนเหมือนฟิลอารมณ์ขึ้นเขาลงเขานิดนึงนะฮะ ตัวนี้หรือเปล่า คิดว่าไม่น่าใช่ แต่ว่าถ้าไปทางนู้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็ทางนี้น่าจะประมาณนี้ ทางนี้ประมาณนี้นะครับ มีสิงสองตัว อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราเดินกลับไปอีกทางหนึ่งดีกว่า เดินกลับไปทางหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีข้างในนะที่เรา ยังไม่ได้เดินเข้าไปนะครับ อึบ อึบ ตอนแรกผม เข้าวัดนะครับ คิดว่าจะเย็นสบายนะที่ไหนได้ร้อนเฉยเลยนะครับ โอ้เป็นเฉพาะคนนะครับ <sighs> ตายแล้ว <laughs> ตอนแรกผมว่าผมจะใส่เอ่อ เสื้อแขนยาวนะครับ แต่ไม่ไหวนะครับ เป็นคนบาป <laughs> ร้อนมาก ไม่ไหวเลยตอนแรกว่าจะมาตอนเที่ยงกันนะครับแต่ว่าเอ้ยว่าจะมาตอนเช้า แต่ว่าตอนเช้าเผอิญว่าติดภารกิจนะครับติดงานนะ ก็เลยได้มาตอน เที่ยงนะครับตอนนี้คือเที่ยงตรงนะครับ นี่ครับเราก็ขับรถขึ้นมาจากทางนี้นะครับทางนี้นะครับที่เราขับรถขึ้นมานะ แล้วก็ขับมาทางนี้เลย นี่ครับเจอรูปปั้น เจอรูปปั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมี สมาชิก มาต้อนรับนะครับ เราก็ต้อง รับสมัครหาพรรคพวกไว้นะฮะ นี่นะครับ มีน้องตัวนี้ที่ <laughs> อันนี้หลวงพ่อบอกไม่กัดนะครับ น่ารักทุกตัว <laughs> วันหลังมาต้องเอา ของขนมกินเล่นมาด้วยนะครับ <laughs> จะได้เป็นมิตรเร็วกว่านี้นะ อันนี้ใช้แค่เสียงกิ๊กๆนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ ก็มีห้องน้ำ มีห้องน้ำไว้บริการนะครับ นักท่องเที่ยวนะ อันนี้ก็พอมีคนมาบ้างนะครับ โอ้โห นี่นะครับ พอมีคนมาบ้างนะฮะ แต่ถามว่า เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ ไม่เห็นเลย เมื่อก่อนผมไม่เห็นเลยว่ามีวัดที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้สร้างถือว่าสร้างใหญ่พอสมควรนะครับ <laughs> ใหญ่มากนะครับ โอ้โห ผมตกใจเลยนะ ไม่เคยคิดว่ามีที่อย่างนี้ด้วย แล้วก็ประเด็นสำคัญคือรถเข้าง่ายครับ รถเก๋งเข้าได้ ถนนดีนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมไปผามะนาวเนาะ ก็คือ รถเก๋งเข้าไม่ได้เลยนะครับ ต้อง ใช้รถกระบะนะครับ เพราะว่าทางไม่ได้สวยนะครับ อันนี้ถือว่าทางสวยมากนะ เพราะว่ามีลาดยาง มี เอ่อ ถนนซีเมนต์นะครับ เข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นเหมือน signature ของทางวัดนะครับ เพราะว่า ชื่อวัดที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกกันก็คือวัดช้างหมอบนะครับผม นี่นะฮะ วัดช้างหมอบนะครับ ลงไปเจ้าแม่กวนอิมอีกห้าสิบเมตรนะครับ โอ้อีกห้าสิบเมตรก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงข้ามของรูปปั้นช้างนี่นะครับ ก็จะเป็น ป้ายนะครับ ป้ายข้างหน้าเลยก็คือ เขียนไว้ว่า พระปรางกุญชรมณีนะครับ ศรีไตรยอดเพชร เก็บบรรจุพระบรม พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ พระพิมลพัฒนาธรนะครับ วันที่ เก้า มีนา พศสองห้าห้าสอง นะฮะ ข้างหน้าก็จะมีวัวนะครับ สองตัวนะฮะ ขนาบข้างเลยนะครับ แล้วก็มีนก เรียกว่านกอะไรนะ ผมจำไม่ได้ เนี่ยครับ นกอะไรนะ อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีพญานาคนะครับ อันนี้จะเป็นทางขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปนะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นกล้องที่ผมใช้นะครับ ตัวแรกนะฮะ ใช้ถ่ายคลิปนี้ครั้งแรกเลยไม่ใช่ตัวแรกนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปมันจะออกมายังไงนะ แต่ว่า ผมก็จะ พยายามให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ พอเข้ามาข้างในนะก็ นี่ครับ มีกลองนะครับ เรียกว่ากลองหรือเปล่านะ ข้างในเป็นประมาณนี้เลย โอ้ นี่นะครับข้างในก็จะมี พระพุทธรูปนะครับหลากหลายองค์นะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ มีเยอะมากนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มีค้องนะครับ เรียกว่าค้องหรือเปล่า น่าจะย้อนแสงนะฮะ นี่ครับ ค้องนะครับ นี่ผมพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ผมสามารถเข้าไปได้ไหมเนี่ย ออกมาข้างนอกดีกว่าครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับสวยมาก บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับอันนี้มีทางขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยนะ มีทางขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ อืม อ๋อถ้าเราเดินลัดไปตรงนู้นน่าจะเป็นตรงที่เราจอดรถนะครับถ้าเราลัดไปทางนู้นนะฮะแต่ว่าเราไม่ลัดดีกว่า เพราะตรงนี้เป็นป่าในแถบชายแดนนะครับ ป่าแถบชายแดนก็ <laughs> ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนนี้อันตรายนะฮะแต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นเยอะแล้วนะครับแล้วก็เราไม่ใช่คนพื้นที่นะครับเราไม่รู้ว่าตรงไหนอันตรายไม่อันตรายนะครับเราเดิน ตรง <laughs> ที่เป็นปูนเป็นอะไรอย่างนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ผมก็ได้เดินมารอบๆแล้ว ครับตอนตอนนี้ก็เหมือนทางวัดก็ยังสร้าง ยังสร้างยังบูรณะอะไรเรื่อยๆนะครับผม นี่นะ ครับพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปแต่ละองค์ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ มีค้อง อ่ามีนาคปรกด้วยนะครับพระพุทธรูปนาคปรกนะครับ นี่ฮะ อืมตรงนี้มีทางขึ้นด้วยนะฮะ แต่เราข้ามไปทางนี้ดีกว่า ตรงนี้เราจะไปต่อตรงไหนอะ มีรถของทหารด้วยนะฮะ รถเก่านะครับ น่าจะเสียนะ ไว้นานแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็ผมจะพาเดินวนๆหน่อยนะวนไปทั่วเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้ นี่นะครับ อ๋อ นี่คือรอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพระพุทธบาท นี่นะฮะทุกคน นี่ครับ นี่คือรอยพระพุทธบาทนะครับ อ่า เขาก็ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ก็จะเอาเหรียญเอาอะไรมาวางนะครับ ตามความเชื่อนะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีประตูประตูลายมังกรนะครับ ตรงนั้น เดี๋ยวเรา พาไปดูนะ ฝั่งนู้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือจะเป็น เหมือนพระพุทธรูปนะครับ ล้อมรอบ ล้อมรอบเลยนะ ล้อมรอบ อาคารตรงกลางนี้นะครับ ตรงนี้มีประตูลายมังกรด้วยนะครับ ข้างหลัง นี่ฮะ ก็เดี๋ยวผมพาไปชม ผมจะพาไปชมข้างหน้าดีกว่า ไปเข้าข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็เราเดินเละเทะไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามีมีคนชมอยู่ข้างในนะครับ เราก็เลย มาดูรอบๆก่อนนะฮะ ก็เลยมาดูรอบๆก่อนนะ ครับ ตรงนี้ก็กำลังบูรณะอะไรเรื่อยๆนะครับผม สวยงามนะครับ สวยสวยมากนะ สบายไหม หืม อืม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปข้างในนะครับ ประตูข้างหน้าประมาณนี้นะ นี่ครับ อุ้ย สวยใช้ได้ เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ อ๋อ นี่ครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับ ก่อนขึ้นบนพระปรางนะครับ นี่ฮะ ก็เราก็ทำการ ถอดรองเท้าเลยนะครับ อืม ครับ สำหรับใครที่มีจิตศรัทธานะก็สามารถมากราบไหว้ได้นะครับเห็นมีพระแก้วมรกตด้วยนะครับ มุมกล้องก็อาจจะแปลกๆนิดหน่อยนะครับเพราะผมไม่ไม่ยังไม่ชินกับกล้องนะ เหมือนผมเห็นเหมือนมีชั้นข้างบนนะไม่รู้ว่าขึ้นไปได้ไหมนะครับ อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะครับเป็น อ๋อเป็นพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับ มีพระพิฆเนศนะครับมีครุฑด้วยนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ นี่ฮะพระพิฆเนศ นี่ครับ แล้วก็มีเหมือน พระอัฐิหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะไม่มีคำอธิบายนะครับ แต่คิดว่า เนี่ยครับไม่มีคำอธิบายนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับเป็นพระอัฐิหรือเปล่านะครับ พอมาทางนี้ อืม ก็หมดแล้วนะครับข้างบนจะเป็นประมาณนี้นะ เอาละครับก็ตอนนี้เราทัวร์ครบแล้วนะครับ ทัวร์ทั่วอาคารแล้วนะ ก็ ถามว่าร้อนไหมนะก็ สำหรับผมนะตรงนี้เย็นสบายนะครับถ้าเราอยู่ในร่มนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเดินเดินตากแดดนะค่อนข้างเดินตากแดดนะครับก็เลย เอ่อรู้สึกว่ามันร้อนไปหน่อยนะ แต่ถามว่าเป็นไงนะครับเนี่ยดูทุกท่านผู้ชมดูนะ นี่นะครับ สร้างได้สวยมากนะครับสวยสวยจริงๆนะฮะเนี่ยฮะ เป็นอาคารที่แบบ ผมก็ไม่คิดว่าในแถวชายแดนชายขอบอย่างนี้นะครับจะมีวัดแบบนี้อยู่นะครับ ก็ถามว่าประหลาดใจไหมประหลาดใจมากนะครับ สำหรับใครที่อยากมานะครับมาเพื่อที่จะ สักการะบูชานะครับมาทำบุญนะครับมา เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่รู้ว่าสายบุญเขาเรียกอะไรนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่ใช่สายบุญ <laughs> ไม่ใช่สายบุญแบบจ๋าๆนะครับก็เขาว่าทำบุญได้ปกตินะฮะ นี่นะครับ เป็นไง ผมเดินลุยแดดเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะมี พระพุทธรูปนะครับหลายองค์พระพุทธรูปเยอะมากนะครับ พระพุทธรูปเยอะมากเนี่ยดูข้างในนะครับข้างในข้างในก็พระพุทธรูปเยอะนะครับ เนี่ยฮะ เรียงกันเป็นตับเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผม กำลังทำการเดินกลับนะครับ ถ่ายน่าจะเสร็จหมดแล้วนะ หรือมีที่ไหนตกหล่นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างเพราะมัน ก็ ไม่ชินสถานที่นะครับ แล้วก็ เหมือนเหมือนก็เหมือนเดินลงไปได้เรื่อยๆนะครับ เดินป่าลงไปได้เรื่อยๆเลยนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ สามารถ เข้ามาทำบุญนะครับ มาไหว้ได้นะ อยู่ที่อำเภอกาบเชิงนะครับ ในตอนที่ผมคิดว่าจะเสร็จภารกิจนะครับ คิดว่าถ่ายหมดแล้วนะ ก็ยังมีอีกนะครับ มีปราง เรียกว่าอะไรนะ ปรางบรรทมเหรอ ปราง <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ทางนี้ก็จะมีพระพุทธรูปอีกมากมายเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ เรียกว่า พุทธประวัตินะครับ เรียกว่าพุทธประวัตินะครับ ตรงนี้จะมีพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ เนี่ยฮะ เพราะว่าที่ผมพูดอย่างนั้นก็คือ นี่ครับ ตั้งแต่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นะครับ นี่ฮะ ผมต้อง <laughs> พาท่านผู้ชมไปถ่ายข้างหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยเล่า เดี๋ยวค่อยเล่า จากข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ จะเป็น หินปลาวาฬนะครับ เห็นไหม มีป้ายเขียนไว้แล้วหินปลาวาฬ แล้วก็จะเป็นรูปเหมือนปลาวาฬนะครับ ผมจะถ่ายยังไงให้ทุกคนได้เห็นนะ นี่ครับ หินปลาวาฬนะครับ เหมือน ทางนู้นก็ยังเดินลงไป เดินไปได้เรื่อยๆนะครับ ทำไมผมได้ยินเหมือนเสียงน้ำตกไงก็ไม่รู้ ได้ยินเหมือนเสียงน้ำตกเลยนะครับ แต่ว่า ขอไม่เดินลงไปดีกว่านะครับ <laughs> เพราะเราไม่คุ้นที่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปจะลำบากนะครับ แต่ถ้าเดินแค่ในเส้นทางเท่านั้นไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยครับ จริงๆก็มีเส้นทางนะที่ ที่มีคนเดินไปอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้น น่าจะไปได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ไปดีกว่า นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับผม รอยพระพุทธบาทนะฮะ ก็จะมีนี่ครับ ตั้งแต่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นะครับผมเนี่ยฮะ แล้วก็ มีตอน ถือศีลอดนะครับ อยู่ข้างหลังนะฮะ ถือศีลอด นี่ครับ พระองค์ทรงถือศีลอดนะครับข้างหลังผมนะครับ
นี่นะครับข้าง
ก็จะมีเหมือนรอยพุทธบาทนะครับ มีพระพุทธรูปหลายองค์เลยนะครับ เป็นพระพุทธประวัตินะครับ ให้เราเดินตามรอยพระพุทธบาทเพื่อไปดูนะครับ ว่าประวัติเป็นยังไงนะ ข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นตอนที่ท่านถือศีลอดนะครับ แล้วก็ ตรงนู้นเป็นที่ท่าน ตอนพระองค์ทรงยังเป็นกษัตริย์อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ <laughs> โดนต้นหวายบังนะครับ ต้นหวายหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ต้นหวายนะ โดนต้นไม้บังไปแล้วนะครับ มาถึงบทสรุปตอนท้ายนะครับ ผมจะมาพูดถึงความประทับใจนะครับของ อาทริปในวันนี้นะครับ ที่ได้มาวัดมงคลกชารามนะครับ หรือวัด ทับช้างนะครับ เอ้ยช้างหมอบนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับ ก็ผม เห็นในแมปนะครับ แล้วก็ดูรูปนะ แล้วเราก็มาเลยนะครับ มีคลิปมีอะไรอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เปิดดูเลยนะฮะ ก็มาแล้วก็ความประทับใจก็มาเห็นพร้อมๆกันกับ ท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะก็พอใจมากนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมี วัดที่ใหญ่สวยงามแบบนี้นะครับ อยู่ในอยู่ในชายแดนนะครับของประเทศไทยเรานะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากมาดูรอยพุทธบาทหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็ช่วงที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ ไม่ก็ช่วงกลางวันนะครับ แต่ช่วงเช้าน่าจะดีกว่านะครับ ช่วงกลางวันก็จะร้อนหน่อยนะครับ เหมือนที่ผมมาเนี่ยที่ผมมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันนะครับ น่าจะน่าจะบ่ายกว่าแล้วนะ ผมมาถึงประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ร้อนไหมก็ถือว่าร้อนนะครับ ก็กะว่าเข้าวัดจะได้เย็นๆหน่อยนะ กลายเป็น <laughs> เข้าวัดแล้วร้อนนะครับผม เออ ก็แล้วแต่บุคคลจริงๆนะครับ <laughs> หยอกนะครับผม ก็ร่มรื่นดีครับ บรรยากาศ ถือว่าเป็นป่าไม้นะครับ เยอะมากนะครับ ร่มรื่นมีเสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั่วไปนะ แล้วก็มีให้เดินเยอะนะครับ ทั้งตรงนู้น ตรงนั้น ตรงนี้นะครับ มาถึงก็หลวงพ่อก็มาต้อนรับนะครับ มีเจ้าที่ด้วยนะครับ ก็คือน้องหมานะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ หลวงพ่อก็มาว่ากลัวกลัวผมจะกลัวหมานะครับ กลัวจะกลัวหมาเพราะหมาก็ น้องหมาก็เห่าปกตินะครับ หลวงพ่อก็บอกว่าหมาไม่เคยกัดนะครับ ไม่กัดนะ ใครที่ดูคลิปจนจบนะก็หมาไม่กัดนะครับผม ผมก็เดินทั่วเลย น้องบางตัวก็ friendly นะ บางตัวก็ห่วงถิ่นนะครับ แต่น้องไม่กัดแน่นอนนะครับ หลวงพ่อรับประกันนะฮะ ก็วันนี้ประทับใจมากครับ ใครที่อยากเที่ยวอยากชมนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ที่ตรงไหนนะขอ อ่านหน่อยไม่มีนะครับตำบล แนงมุดนะครับอำเภอกาบเชิงนะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมก็มาได้นะครับ มาออกกำลังกายนะครับ ถือว่ามาเดินลดออกกำลังกายลดน้ำหนักนะครับ ดีเลยนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับ ได้ทั้งบุญเยี่ยมชมศาสนาแล้วก็ลดน้ำหนักไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ